ดึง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 ปา
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีบู้ครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ทำอะไร
ฮะ
ทำอะไรเล่นอะไร
เล่นซ่อนแอบ
นี่มาแอบอะไรนี่ ดูน้องเขาโชว์ตัวเต็มๆเลยวันนี้กล่องเบลเลอร์เลย
อ๋อป้านี่มันอะไรเนี่ยบูนึกว่าตึก
ใช่ มันเหมือนตึกนะครับ เป็น Dream
สูงยังกับตึกล่าฟ้าเลยนะ
ใช่
Dream Conductor
ใช่ Dream Conductor นะครับ เป็นตัวต่อนะครับ Pop Blocks นะฮะเป็นของ
ป๊อป๊อ
Dimoo นี่เอง
ดิมู
ใช่
นายตามหลังเราอยู่นะ
อะไรวะ ตามหลังคือ
ก็ บูป๊อปบ็อกเนี่ยนานแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วนายตามหลังเราอยู่
อ๋อ อ๋อ ก็เขาเพิ่งจะผลิตออกมานะครับ
แต่ว่า นายสีมจะหวานเกินไปแล้วนะ
นะ สวยงามนะครับ คอนี้
ใช่
ว่าแต่ขวาสุดนั้นอะไรอ่ะ หมวกแดงๆนั่นน่ะ
เอ้าไอ้โจรมุมตึก
<laughs> ไปแกล้งน้องอีกแล้วอ่ะนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องนะครับ ซีรีส์ของ Dimoo Pop Box นะครับ รุ่น Dream Conductor นะครับ ซึ่งประกอบด้วยทั้งหมด 5 กล่องนะครับ
5 กล่องนะแต่เราจะเริ่มด้วยกล่องเล็กสุด
กล่องเล็กสุดก็คือกล่องนี้ใช่ไหม
ใช่
P1014 นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน
ใช่ Galactic Carousel
ฮะ
Galactic Carousel
คารูเลยนะ
Carousel
carousel แปลว่า
อย่า หมุนหมุนไงหมุนหมุน
พวกประมาณม้าหมุนหรือว่าพวกวงล้ออะไรเงี้ยนะหมุนหมุน
ป้าบางนาบูนี่พิธีกรนะ
ให้เขาดูกล่องเนี่ยบู้ออกทุกคลิปอยู่แล้ว
อันนี้บูจะต่ออันนี้
นะครับ มีทั้งหมด5แบบนี้ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากกล่องแรกนี้ก่อนเลยนะ
กับ
โอเคว่าแล้วเดี๋ยวเราก็ไปแกะกล่องกันเลย
ไป ไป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  มาป้าเปิด
นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องแรกกันเลย วันนี้เรามีน้องๆมาดู2ท่าน
ท่านผู้ชม
นะครับ ว่าแล้วเราก็แกะกันเลย
แกะแกะแกะ ทำไมเขาต้องติดกาวขนาดนี้อะป้า
อ๋อเพราะว่าเขากันคนแกะขโมย
หรอป้า
ใช่ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวมาแกะกันดูว่ามีกี่ตอนโอ้โหเต็มเลยแน่นเลย
เยอะมากทั้งหมด385ชิ้น
โอ้โหเก่งจัง
ปูนับแล้ว
กล่องเหมือนนั้นไหม สีเหมือน ป๊อกกี้รสสตรอเบอรี่อ่ะ
เหมาะกับปูเลย
โอ้โห
โอ้ป้าสีหวาน
แน่นๆเพียบ มีฐาน
ไว้ให้บูยืนนะ
วาย ดูคู่มือดีกว่านี่
เย่เย่ อ๋อคู่มือเล่มใหญ่มากเลยป้า
อันนี้ไว้รวมทีมแน่เลย
เอาไว้รวมทีม
นะครับคู่มือในการต่อนะก็
โอ้
เหมือนเดิมนะครับเหมือนของ
เพิ่มเติมคือเป็นดีมูนะ
เหมือนของลาบูบูนะครับต่อเสร็จแล้วเดี๋ยวจะได้ม้าหมุนกันนะครับ
ม้าหมุน
มีอะไรไหม
อ๋อยังมีอีกป้า พบเยอะเหมาะกับคนบ้าสมบัตินะ
พับเยอะมากเลย นี่มีหลอดดูกาแฟด้วยดูจ้ะ
อ๋อ
โอเคเราไปต่อกันเลยดีกว่าไป
บาย อ่าฮะ
เสร็จเรียบร้อยนะครับม้าหมุน Galactic Carousel
Carousel Carousel ปะ
Carousel นะครับเดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันดีกว่านะครับนี่
Yeah ทำไมไม่เห็นอลังการเท่าของคอลเลกชันของบูเลยไอ้ยะ
สวยงาม บูใจเย็นๆนี่กล่องเล็กสุดโว้
อ๋อเหรอ
นี่มาดูใกล้ๆนะครับนี่เป็นไงสวยไหม
ยังกับบนสวรรค์เลยป้า
นี่แล้วนี่หมุนได้นะครับนี่
โอ้เขามีลิ้นชัก
ลิ้นชักเปิดได้นะดาอันนี้หมุนได้ก่อนนะเสาโยเสาโย นี่เป็นไงล่ะ
อ๋อมีดาวดุงดิงด้วยนะดาวดุงดิง
ใช่ ตุงติงตุงติงก็นี่ดีมูของเรานะครับนี่
อ่าฮะว่าไงนาย
นี่สลา สบายดี
ขี่ยูนิคอร์น
ใช่
ยูนิคอร์นอ้วนไปนะ
แล้วนี่มีลิ้นชักนะครับลิ้นชักไปเก็บของได้
ดูมีประโยชน์เนาะ
ใช่ เก็บใจไว้ไหม
ทำไมของ เก็บใจไว้ในลิ้นชัก
ใช่
ใหม่เจริญปุลุ
ถูก
อ่ะฮะ
เดี๋ยวมาดูโดยรอบนะครับนี่
หลอดดูดของบู
หลอดกาแฟนะครับเอาตั้งเป็นเสา
เสาหัวใจ
ตั้งงาอยู่ ถูกต้อง
เสาไกกา
หลบตรงนี้ดีกว่านะครับนี่หลบรูบนหัวใจ ตรงนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับร่วงง่ายมากเนี่ยหลุดแล้วหลุดตลอดเลย
ตลอดเวลา
ใช่ โอเคแล้วก็น้องนะครับสามารถจะถือไอ้แซกโซโฟนได้นะ
หล่อป้า
นะบูลองเป่าดูสิมาเป่าใกล้ๆนี้
แปะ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  แปะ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  แปะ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 
แปะ ถอดมาได้นะครับนี่ถอดมาแล้วให้ดิมูถือนี่อย่างนี้
แล้วบัว
บูถือได้ไหมล่ะ เฮ้ยพอดีเลยว่ะ
ไอ้ยะ
ไอ้ยะเท่อีกแล้ว
มาเพื่อบูอีกแล้ว
พวกมือทุกคอเลย
แปะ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 
นี่อ่ะมาให้น้องถือก่อน จับยังไงไม่รู้ <laughs> ไม่ได้ลองถือแต่ว่ามันเป็นของที่ถือได้นะครับ
อ๋อเหรอป้า
ใช่ ก็เสร็จไปแล้วนะครับอันแรก
เสร็จแล้ว
ส่วนตรงนี้เนี่ยฐานเขาเนี่ยให้สามารถเอามาต่อได้เดี๋ยวเราจะไปต่อตรงเนี้ยกับตัวใหญ่นะครับ
กับตัวใหญ่
ใช่นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาต่อให้ดูอีกทีนึงตอนประกอบ
โอ้น่าตื่นเต้น
โอเคประมาณนี้เป็นไงน่ารักไหม
น่ารักป้า
น่ารักเนาะฐาน
ผู้ชอบ
นะครับนี่ด้านบนนี่มีน้อง ชื่ออะไรนะ
น้
เพื่อนดิมูชื่ออะไรนะ
องเอลซ่า
เอลซ่าเหรอ
ใช่เป็นน้ำแข็งไปแล้วป้า
นะครับอยู่ด้วย ในนี้ก็จะมีเพื่อนของน้องดีมูเนี่ยสองสามตัวนะอย่างนี้น่าจะเป็นมิสเตอร์วอร์มอ่ะไม่รู้นะ
ไม่รู้
เนี่ยตรงหางเขาอ่ะจะมีหน้าด้วยเห็นไหม เห็นหน้าน้องไหม ตรงหางเขา หางมีลูกตาด้วย
อ๋อ
นะครับมิสเตอร์วอร์ม
มิสเตอร์วอร์ม
ใช่แล้วก็มีชื่อนานะมีอะไรบ้าง <laughs> นะครับ โอเคประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็
โลชิงช้า
ไปต่อกล่องต่อไปกัน
โอเค
ไป
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามบูรอดูบูรักบูหลงบูสาธุ สวัสดีครับ